พี่ทูน
ครับ
ไปเลยนะพี่ทูน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
ลงไหวไหม
มาแล้วมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทูล
เนี่ยกางเกงตัวนี้มาห่อได้นะกางเกงตัวนี้ราคา
สวัสดี
ผมมีหลายตัวกางเกง
อันนี้กี่พันกี่หมื่นนะ
สวัสดีครับพี่ทูลสวัสดีครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แปดพันตัวนี้แปดพัน
ไม่ตัวนี้
อืม
เสื้อนี่หมื่นกว่าบาทนะฮะ
เสื้อนี้หมื่นกว่าบาทนะคะหมวกค่ะหมวกหมวก
อืม
เอางั้น
แล้วเดี๋ยว
หมวกสองร้อย
เดี๋ยวจะห่อได้
ถอดเสื้อผ้าไม่ต้องเอาไว้นี่แล้วจับแต่ตัวเปล่า
เออไม่ไปแต่ตัวไปแต่ตัว
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณทูน
อืม อืม
อ๋อคนไหนนางฟ้า
นี่นะ
อ้าวไม่ใช่น้องเหรอ
อืม
สวัสดี
สวัสดีครับพี่สุมาลี
เรามาจากไหน
สวัสดี รักกันรักกันรักกัน
นางเอกนางเอก นางเอกมากันแล้วนะคะอันนั้นนางมาร
อืม
มาลีสวัสดีค่ะ
นางมาร
โอ้โหนี่คนสวยโพธารามอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยยกของกัน
ให้เฮียยกดีกว่า
นี่
ได้เลย
อ๋ออินโดมาไม่ได้
อ้าวหมดพอดี
มีอะไรมีอะไร อ๋อ
พี่ทูนเอากระมังมาทำไมเนี่ย
เอามาใส่ของกลัวน้ำน้ำหยด
อ๋อ
สองไหนไหม
มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี พ่อพายนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อพา
สวัสดีค่ะ อืม
ถ่ายคลิปไว้ก่อนแล้วลงตามหลังนะครับวันนี้วันนี้รับรับอะไรรับญาติรับแขกอะไรแบบไหนแบบนี้
อ๋อ เรา รับแขกแล้วเราก็มีไอ้นี่ เราเราก็มีของฝากจากสระบุรีนะคะ
อืม
ของฝากจากสระบุรีให้กับทุกคนที่มานะคะเป็น ของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะกะหรี่ปั๊บสระบุรีชื่อดังนะคะของชื่อดังนะคะ
อ๋อ เจ้าชื่อดังเลยใช่ไหม
ของชื่อดังเลยนะคะชื่อดังเลยนะคะ
กินเส้นหมูตัวเองไหม
โอ้เพื่อนเพื่อนมาเยอะนะ อ่ะเพื่อนเพื่อนมาเยอะวันนี้
วันนี้เพื่อนมาเยอะค่ะเพื่อนๆมาจากทุกทิศทุกแดนเลยนะคะ เป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์มากโทรเมื่อคืนนี้ทั้งโทรทั้งไลน์เมื่อคืนนี้นะคะจองตั๋วด่วนมาจากหาดใหญ่เลยอ่ะคิดดูสิ
อ๋อ
มาได้ยังไงนะคะเอ่อแล้วก็นี่มาจากราชบุรีนะคะมาจากราชบุรีนนทบุรีนะคะ
ครับ คนไหนมาจากหาดใหญ่คนไหนมาจากหาดใหญ่ คนไหนมาจากหาดใหญ่
ราชบุรีนะคะ หาดใหญ่
โอ้หาดใหญ่ เออเห็นละเห็นละ
หาดใหญ่ฮะ
มิ meeting อะไรวันนี้มีมี meeting อะไรครับ
เดี๋ยวไว้ในนี้
meeting กินข้าวกินขนมจีนกันใช่ไหม
ฮะ
กินขนมจีน
ก็ เดี๋ยวจะให้เอาไปแยกไปเอ่อทาง เอ่อทางคุณ เอ่อกี่คนนะมากี่คนนะทางคุณอันนี้คุณ
แม่
เดี๋ยวก่อนอันนี้คุณใส่รั้วนั่นคือ
นางมาเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทูตสวัสดีครับ
ดูดูแต่ละ
อ๋อสวัสดีครับ
มาละ
คนสิไหนล่ะไปไหนล่ะ
วันนี้ มาเยี่ยมเยียน
เอ่อ
มาเยี่ยมเยียนมาตามคุณป้าเอฟ
อันนั้นน่ะตัวตัวห่วง
ซีคุณป้าครับ
อ๋อคุณมา อ๋อนี่ มา สนับสนุนน้องหมาด้วย
อ่าคุณทูลค่ะสาธุ
หนึ่งพันคะแนน เอาไปซื้อข้าวสารหุงให้น้องหมา
อ่า
ซื้อข้าวสารก็ซื้อแบบไม่ต้องแพงนี่ครับถ้าซื้อของแพงมันก็ไม่มีเพราะว่าหมากินมัน ซื้อไปข้าวมันจะผมว่ามันจะประหยัดได้เยอะกว่า
ไปจากไปจากก่อนนะ
ซื้อไปข้าวสักห้าร้อยแล้วก็บำรุงช่องสักห้าร้อยก็จบละ
อ่า
ใช่ไหมฮะถ้าคุณเกิดไปซื้อ เอ่อถุงถุงห้าแล้วห้าโลมันมันก็มา
แต่แต่คนต้องกินด้วยไงคุณทูล
ก็คือเราซื้อต่างหากไงไปข้าวห้าโลมันก็ไปข้าวครึ่งหนึ่งใช่ไหมมันก็น่าจะดีกว่า
คือคือ อ๋อ อ่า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 ค่ะ
ตอนตอนนี้เออถ้าเป็นข้าวก็หุงไปหุงคือให้หมาข้าวเหนียวคือพวกเรากินเองตอนนี้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้ว
อ๋อ อ่า
เพราะข้าวเหนียวเขาซื้อให้ ขอบคุณครับ
สาธุอนุโมทนาบุญค่ะคุณทูลนะคะ
น้องตา
เรียนไหมเรียนค่ะ อยู่อะไรอยู่
ไปอยู่ป้าพาพูดเก่งเก่ง ว่าพาพูดเก่งเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพานะตรงนี้ อ้าว
สวัสดีอีกรอบ
สวัสดีค่ะโซมมากเลยไม่
เออ
ค่อยอยากออกจากกล้อง้
โอ ยนี่แหละ
โซมมากเลยเพราะว่า
เพื่อนๆมาหมดแล้วนะครับมามาหมดแล้วครับ พี่เฮเลนแล้วก็ พี่จารวีด้วยนะครับ อ่าพี่มงคล อ่ามาแล้วมาหมดแล้วมาหมดแล้ว
มามาแบบ
พี่จันเจ้านะครับ
มาทำไร
วันนี้จะมารับน้องหมาไปเลี้ยง
โอ้
<laughs> มัดมือชกเลยมัดมือชก
อ้าวเรียบร้อยยังคะจะถ่ายรูปรวมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว ทางนู้น อาจจะถ่ายรูปแล้วจะถ่ายรูปแล้ว พี่ สุบรรณชนที่สุด ก็มาแล้วนะครับนู่น
รวมพลตกลงเอารวมพลคนมนรักพ่อพายนะคะ
กำลัง
รวมพล
สายเวทอ่ะ สิบวันอ่ะร้อยแปดสิบ น้องอาย
อืม
โดนแน่ถ้าไม่มาโดนแน่โดน
อืม
ถึงนนแน่เลย
มาแล้วมาแล้ว วันนี้มีขนมจีน
ทีนี้น้องถ้วยโฟมเราใช้ได้ไหม
ครับ ได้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 นั่นแหละเขาเอามาใช้นั่นแหละ เหลือนั่นแหละหยิบได้อ๋อมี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 
แกงไตปลาด้วย
วันนี้เรามาดูหมี่ก่อนดิ
ไตปลาที่เป็นถุงเนี่ยเหรอคะ อ๋อ
โอ้
อ๋อแล้วก็มี
มาแล้วมาแล้วเนี่ยมีมี
ขนมจีน
มีมีขนมจีน
อ๋อแล้วก็คุณจันเจ้าก็มี
หลายอย่างอยู่ ไปกินอะไรมั่ง
ไก่ย่างนะคะไก่ย่าง
อ่าวันนี้มี ขนมจีนเขียวหวานมีมี ผัดหมี่
อันนู้นจะเป็นไอ้ถ้วยชามเอามาใช้ได้นะคะ
แล้วก็ขนมจีน ขนมจีน
เอามาให้หมดเลยเพราะว่าของป้าเอามา
สวัสดีครับคุณ
มีช้อนด้วยค่ะ
คุณเฮเลนเนี่ย ดารานะเฮเลนนี่ดารานะสวยไหม สวยอ๋อสวยคนนี้สวยจ้ะมีแต่คนสวยๆลูกหลานพ่อเอกสวยทั้งนั้นเลย
อ่าน่าอร่อยค่ะคุณแม่ก็มาด้วยกับคุณแหม่มคุณรัตดา
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับพี่มงคล อืม
อ่า ทุกท่านนะคะโอ้มาอย่างรีบด่วนนะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมาอย่างรีบด่วนเลยพอตามแล้วมาเลยเอาเด็กๆกินอะไรได้เนี่ยผัดหมี่น้องพลอยจัดการให้ลูกเลยลูกและลูกหลานๆแม่แม่
อ่า มามามา ผมเล็งแล้วเนี่ยผมเล็งแล้วเนี่ย
เอ่อ มีมีช้อนด้วยนะมีช้อนมีส้อมนะคะ ตักมาเลย
เนี่ยผมเล็งแล้วเนี่ย
นะคะ
อ้าวตั้งหัวโต๊ะเลยกว่ากล้องเนี่ยจะได้ไม่ต้องถือ มามามา อ้าวตรงนี้แหละโอ้
อือหือ
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่ทุกท่านเนี่ยเอา
เรียกว่าคือถ้วยหนึ่งเนี่ยคืออิ่มมากเลยนะคะตักเยอะจังเลยหัวเดียวก็
ของมาเนี่ย โอ้ ตกลงของใครเนี่ยของใครเนี่ย ของใครตังให้ใครเนี่ย น้องพลอยใช่ไหม
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
โอ้ย
จะเยอะไปไหม จะเยอะไปไหม
กระเพาะใหญ่กระเพาะใหญ่
เอากับพ่อใหญ่ไปเลยบุญมีล่ะบุญมี ต้องไปให้นะ บุญมี
เรียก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 มาเรียกมาเรียกมา
เดี๋ยวมาเอาเนาะเดี๋ยวมาเอานะคะ
ผมจะเป็นปฏิบัติหน้าที่อยู่
ตอนนี้เราก็กองทัพต้องอิ่มด้วยท้องนะคะ ต้องอิ่มด้วยท้องก่อนนะคะ บุญมีมาบุญมี อ่า กองทัพต้องต้องมาเดินด้วยท้อง
สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้อยู่ที่ช่องของ
นะคะ
CHANNEL นะครับ แม่แม่ เอฟ ซี เขาเดินทางมา มาหาพ่อเอกแล้วก็ มีของติดไม้ติดมือมาคือของกิน ของกินของกิน ของกินเยอะแยะเลยครับวันนี้
พี่ก่องทานไอ้นี่ไหมน้ำพริกอ่ะ
ครับ
มีเผ็ดอ่ะ
ได้ได้
จะเก็บไว้
กับอะไรเนี่ย
ก็
กะปิใช่ไหม
น้ำพริกกะปิร้านแกงใต้อะเขาไอ้แถมมาให้อ่ะ
โอ้ได้ได้ได้ ได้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 
แล้วกับแกงไตปลาพี่ป๋องก็หยิบไปเลย
ได้ได้ ได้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 
อ๋อไม่เป็นไรครับผม ปลาด้วยเหรอ รับทุกอย่างที่ฝากได้ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับคุณมาเลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย แกงเขียวหวานก็อร่อยอยู่
คือ ผมนี่เอา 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 ครับเอาไว้ที่หลังครับ คือผมเอา ที่ใส่มานะฮะผมรู้ว่ามันต้องเหลือ ที่ใส่มาผมเอามาหมดเลยเอาของมาใส่นะฮะ ไปฝากคนที่บ้านนะฮะ ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ ไม่เหลือ
นี่วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะคะ
อร่อยอยู่นะ
วัยรุ่นยุคเก้าสิ
อร่อย
บคนนู้นนะคะเสื้อดำใส่หมวกนะคะแล้วก็นั่งคู่กับยุคยุคแปดสิบนะคะแปดสิบ
อร่อยอยู่ อร่อยมาก
อ่า โอ้ขอบคุณทั้งทั้ง เก้าสิบห้า ท่านนะคะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ
ลุยดีกว่า
เราก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วนะ
เอาอะไรก่อน
รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะเนี่ยนะคะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ครับครับ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องนะคะ มีช้อนมีชามอะไรมาใช้นะคะ น้ำจะอยู่ในตู้เย็นถ้าไม่พอก็มีน้ำแข็งในกระติกแดงนะคะ น้ำแข็งก็มีนะคะ
อ้าว ไม่เป็นไรบางอย่าง
ตูน